กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้เลิกงานมากับมาดินเลยพี่น้องกสิมาส่วน ให้มันเต็มนี่แหละพี่น้องโดยกะ ที่เต็มนี่กะจงใช้ไอ้ธงเพิ่นมาส่วน พี่น้องโดยกสิมาส่วนช่วยกันตอนแรงพี่น้องโดย แต่ยังสองห้องยังบ่เต็มปานใด ยังอันบ่ค่อยหลายพี่น้องโดย เลยพี่น้อง โอ้โห ยังสองห้อง สองห้องกับน้อยหนึ่งหน้านี่นาตีเนาะ
แม่นนะ
อ่ะสบายดี
สองห้อง สบาย มาสองห้องบ่
แม่นยังสองห้องตัวนี้แหละ เพิ่นก็มาหมัดเล็กเนาะอันสร้างเพิ่นก็ได้ ก็คิดว่าเอ้าเพิ่นตั้งตอกออกมานี่เฮ้ย
บ่ เอาหมดเด้เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละเฮือนเนาะมันต้องเฮ็ดแบบนี้นะแล้วไว้เนาะเพิ่นมัดเล็กเนาะ
แม่นแม่น
แล้วไว้พี่น้องมาเช้านี้หาก็ได้น้อยเดียว เฮาสิเอาส่วนบ่หรือว่าเฮาต้องเอารถบ่เอารถอันนี้บ่
เอาโล่ก็ได้บ่ได้บ่
เล็กบ่ได้บ่ได้
บ่ได้ใช่บ่
มันสิอันนั้นเล็กเพิ่น มันต้องกายใช่ไหมอันนี้ บ่ได้ เดี๋ยว
ก็เรียกว่าได้ซะดอก
มันบ่ได้แน่นเลย บ่ถึก ให้เพิ่นตากก่อน <laughs> เพราะว่ายันว่าเล็กเพิ่นหักออกนะ
ตอบกันด้วยตี
ทางน้องอันนี้เพิ่นก็มาพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ลงส่งมาซ้ำปิ่นหาได้ในเดียว <laughs> โอ้ยจักสิว่าจังได
ป้าด
ส่วนผักเนาะส่วนเนาะ
เป็นน้ำทวนใหม่บ่นี่เนาะคือนักเลย
ส่วนอันนี้ตักได้หลายได้อค่ะวะ เพิ่นเลิกอยากหาโมงพี่น้องเอ้ยพอดีมา <laughs> พอแล้วเพิ่นสิเอาเต็มยังเพิ่นอยู่ไว้บ่
อยู่บ่ไหวแบบนี้เนาะ
พอแล้ว
ลืมเลย
ลองเบิ่ง โอ้เอาไปเบิ่งนั่นเด้อผมบ่ได้ถอดได้เบิ่งนี้เบิ่งนี้เต็มเลย เอาลองไปเบิ่งนั่นเบิ่งถ้าว่าเพิ่นสิได้ มันหนัก
มันหนัก
เคลียร์ออกอีกเลย
คิดว่าค่อยสิได้อีกได้
<laughs> สิรอดอยู่บ่นี่ <laughs> อย่าครึ่งบ่แพ้กันล่มมันเลยแหละ
ตักออกบ่ได้บ่
ลองดูลองจับเบิ่งเล็กดูแน่นบ่
ไม่แน่น
ครึ่งใส่แล้วก็ถอกเลยค่ะ ตักออกนะมันซ่าเอามาตักอีกลองเบิ่ง
เนาะ
ลองถอกเบิ่งดูได้อยู่บ่ หนึ่งสองสาม ได้บ่
ก็ได้อยู่ได้
ได้อยู่เด้
ได้อยู่ได้ ได้อยู่ได้น้ำข่อยอีกคนนี้มา
<laughs>
ส่วนเอากับไทเราเนี่ยอันใดไวกว่ากัน
เอ้าก็มันเลาะแล้วเนาะหลายกว่า หากว่าเฮาสิอันใส่บ่หลายมันหนัก วันนี้พอเพิ่นมาพี่อยู่บ่ เพิ่นเห็นอยู่บ่
บูเด้บูว่าไปเวียกมื้อนี้
ว่าเห็นเพิ่น
บูว่าละมาหรือบ่มา
ตักดินทรายพี่น้อยเนาะ
พอแล้วเนาะสนิ กินน้ำ ที่ว่ายังกันนะพี่น้อง หาที่เหรอ
ได้บ่ โอ้ เห็นเพิ่นหัวก็หัวนำเขาเสียไป
เอ้า บ่อยหัวเลยสิให้บ่
ได้บ่ เอาแห้งๆเด้อ
ถึงอัดอันนี้ อ่าน
ได้เจอติ
เดี๋ยวลงก่อน
อย่าลงเลยบ่
ตัวนี้มันนูน
เออ
เออ
ตอนนี้ก็พากันมาตักอีกก่อนพี่น้อยพอ ตักใส่อันล่อเดี๋ยวมันจังมันไวนี่ เอาบ่หลายเด้อมันสิถอกบ่ได้
เอาขี้ดินใส่น้ำ ยันทรายบ่พอ ป้าสองโลบ่นั่นนะ
ช้างหล่อในเดียวนะ ไปย่อได้บ่ ย่อเลย <laughs> ได้รถแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> ได้บ่ เอาหล่อเขาในเลยก็ได้ บ่มีไม้ไก่ขึ้นเนาะค่อยว่า เบื้องนี้ก็เต็มคักอะไรพี่น้องก็จักไผใส่เนาะทางนี้ เอาออกมาทางนี้เด้อ เอาขึ้นมาเลยบ่เป็นหยังดอกมันแหน่นอยู่ แห้งๆเลย <laughs> ค่อยๆบ่เป็นหยังดอกมันมีไม้อันนั้นเยอะ หมอนมันเลยมันอ่อนนะ ย่อได้บ่ <laughs> เอาหล่อเข่าได้เอาหล่อออกวันนี้
อุ้ยเนาะ
มาคอยตักบ่บัดนี้ เปลี่ยนกันตัก
เอาอยู่ที่บัดนี้
เอาอยู่ทางใกล้ๆก่อน จับบางนี้
เปลี่ยนกันบัดนี้พี่น้อง
จับอยู่หลุมก็ได้ค่ะมันจะบ่เมื่อยมือเพิ่น จับเนียนๆเลย
<laughs>
ไม่ใช่เลย ป้าส่วนพี่น้ำแพ้
ส่วนบาดนี้โอ้ย สู้ๆเพนละตีมันข่อยคือเหืออะไรใครย้อนเลย
ฉันได้ เออฝนตกคือบ่คือเปียกนะเฮ้ยเนาะฝนบ่ได้ตกก็เปียกทรายนะ
แม่นมันถึกน้ำหมอกติ
นักคนละบ่จักคำถามเอาหลาย
<laughs> วันนี้ก็
นักเนาะ มันนักข่อยก็เลยว่าโอ้ย จำผู้เฒ่า อึบ นั่งเอากลับคืน แรงทั่วไป อ๋อนักนัก เอาลงเลยนะครับเอาลงกินนี่
เฮ็ดเป็นทางข้างได้เลยก็เอียงใส่
ทางนี้ไม่ได้หรอ
บ่ได้มันอันนั้น มาไม่ได้ไม่ได้
แบบนี้นะ
แม่นแม่น แบบนั้นแล้ว
นักมากนักมาก
อันนี้เขาเจ้ากั้งพี่น้องยันมันแดด เฮากับบ่ฮู้เนาะคิดบ่ออก บ่มีแยง บ่เป็นแยงติอันนี้ เคินหยังติ
พายางโอ๊ย
เออผ้ายางหั่นแหละ
ไม่ได้ใจ นักนัก ดิพ้นบ่ตกกระดินเปียก โอ้โห อะไรผมจ้ะ
พอดีละมั้ง
หนักมาก
เอาน้ำมัน ขากล้องนะ
โอ้ย
แรงมาก
ตี
เดี๋ยวได้เบิ่งเลย
บอกเขาเจ้าดิ
ข้างแป๊บนึง
เดี๋ยวกูไปซื้อมานำเนี่ย
คิดหนึ่งแล้วก็เมื่อนะมันเป็นเดี๋ยวแม่ไม่ได้คอง
อ้าวตักตักตัก
โอ้มีแต่ให้ตักเนาะ
<laughs>
ตักตักตัก ตักหลายเถื่อแท้ ทำไว้เนาะ
ค่อยเปลี่ยนบ่หรือว่าอะไร
บ่ อะไรมันนัก บ่มีแห้งยางเลยนี่
<laughs>
นักก็นักใช่ปะ
เวลาตีพี่แต่หัวพี่น้อง
อยากเป็นว่าเอาโก้ใส่กระซ้อนค่ะ
นั่นเป็นภูเขาคุ้ยแบบนี้ <laughs> อืมอย่าเฮ็ดที่อ่ะ
เอามันออกบ่เบิด
มันสิบ่พอนะเพิ่นสิชื่อให้หมูบ่ <laughs> ว่าหยอกเล่นเด้อพี่น้อง
บ่พอแล้วได้เบิ่ง ไปหอดกล้องอันนั้นเลย
พ่อบ่ตะว่าจำนี่ติ
เดือเอง
เรือบ่ แท้
แท้ งานกับใส่บ่สวดเบิ่งนี่ เบิ่งหน่อยเบิ่งใหญ่
น้องทางน้องเราเป็นพาไปที่บ้าน
มันตักบ่
นี่ทางน้องมาเห็นน้อง
เอาบ่หรือว่าเปลี่ยนกันส่วน หัวไปหัวดีแท้
น้องละตีของกันกับพากันไป ตาย น้องบุญทวีเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย
ตัวอย่าง ส่วนรุ่นนี่
กูชวนรุด
เอาขาวได้ไหมเนาะ
โอ้ยเนาะ
หัวแถหัวว่าพี่น้อย โอ้ ข่อยบ่มีแฮงจับกล้องเลย มาแต่หัวติ
จะได้น้อง
ชวนให้เต็มดอกก่อน
สองเสี่ยวเพิ่นเนาะ พากันมาส่วนท้าย สบายดีน้องละตี
สบายดี
สบายดีแบบบ่มีมือไหว
มีแต่จับกล้อง
สบายดีน้องแหละ
สบายดี
มาเหมือนกับทาง
พอเลยเนาะสำนี้เนาะ
พอแล้ว
น้องบุญทวีเพิ่นก็มาเนาะมันสบายดีน้องบุญทวี
เอานี่เอาแต่กันสองคน
สบายดีทางน้องอิหยังก็ จิมมี่บ่
ยุ่งเลย
โอเคลุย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 
ได้บ่ กูเอาไปทางเก่า
ตอนนี้ก็เอาล้อมาอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือล้อน้องตุ้มเองของพี่น้อง หน่อย เห็นไหมน้องบุญทวี
ได้บ่เฮ้ย
มันโหลลงอ่ะตี
ถอกอีกรอบหนึ่งก่อนนี่ถอกยำปีก่อนก็ได้ถ้าว่ามันโดเบื้องนั่นก็
ลุยต่อเลยส่วนในแล้ว
โหลออกหมดเลย
ได้บ่ อืม
เนี่ยมันโหล โหลลงหมดเลยพี่น้อง โอ้ไอ้ทงมันก็สอนแล้วบัดนี้ ขักโดเขาหมัดเนาะตีเนาะ โดยพี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้อง กลับมาอันช่วยไอ้ทงเพิ่นเล็กๆน้อยๆจะหน่อยก็แล้วยังอันสองห้องนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็มามัดเหล็กก็สิแล้วแหละพี่น้อง เด้ ยังขางนั่นโดยพี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องก็ขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บุความโฆษณาเด้อพี่น้องถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี